Now you can watch shows and chat with your buddies in the shower. Just make sure it's off.
ชมวิวจ้ะ ไปส่องเบิ่งเห็ด ออกมาส่องเบิ่งเห็ดมันปูว่าสิออกบ่ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ชมวิวนำทางไป สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามแม่น้องเอมิลี่จ้า มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่มาเข้าป่าจ้า มาส่องเบิ่งเห็ดคันตะแหลน หรือว่าเห็ดมันปู ว่าเพิ่นสิออกไป มื้อนี้มาเบิ่งนำกันกับแม่น้องเอมิลี่จ้า ว่าสิไปว่ายน้ำ ก็บ่ได้ตั้งใจมาดอก แต่ว่าอยากมาส่องเบิ่ง ได้ยินเพิ่นว่าเห็ดออกแล้ว เห็ดออกแล้ว แม่น้องเอมิลี่ก็เลยมาส่องเบิ่งป่าที่แม่น้องเอมิลี่เคยมาเก็บจ้า ว่ามันสิออกบ่ ผู้ใดมีป่าใด มีป่าของเจ้าของ คันแม่นออกแล้วก็ไปส่องเบิ่งเด้อจ้า แม่น้องเอมิลี่ก็มาส่องเบิ่งคือกัน มาเบิ่งนำกันกับแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า ว่าสิมีบ่มื้อนี้ มา มาจ้า เบิ่งเนาะพี่น้อง เกิดแล้วจ้า เห็ด เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ได้แล้วหนึ่งดอก มาจ้า ไปหาเบิ่งอีก แม่น้องเอมิลี่สิพาหาเบิ่งมื้อนี้ สิได้พอแกงบ่ พี่นะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่เก็บเอาดอกจ้ะ ปกไว้ ซ่อนไว้ก่อน <laughs> จ้ะ พอไปผัดอยู่ นี่จ้า อันนี้ก็แม่น ขึ้นตุปุติปิขึ้นเลยจ้ะ เอาไปผัด โอ้ย นี่ ทันได้ใหญ่ ก็เก็บเอาดอกพอผัดได้เนาะ ดอกอันจ่งไว้ก็จ่งจ้ะ เอาพอไปผัด พอมีแฮงท้อง <laughs> นี่จ้า โอ้ย เก็บเอาไปผัดจักหน่อยก่อน ได้ดอกคำหนึ่งดอกนี่ อุ๊ย อุ๊ย ดอกนี่ใหญ่เติบอยู่เด้อนี่จ้า โอ้ย เอาเสียเพิ่นไว้จักหน่อยก่อน ถูออก บ่ได้เอามีดมานำ โอ้ย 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 ดอกนี่ก็พอกินแล้ว เอา ว่าแต่สิบ่ได้ไปผัด สิได้ไปผัดอยู่ตัวนี้ มี มาเบิ่งนำกันจ้า นี่จ้ะ เบิ่ง โอ้ย ตะปุติปิเพิ่นกำลังขึ้น กำลังขึ้นน้อยๆ นี่จ้ะ กำลังขึ้นเต็มเลย แต่ว่าแม่น้องเอมิลี่ยังบ่เก็บจ้ะ เห็นนะ ยังบ่เก็บ ยังบ่เก็บ เพิ่นน่ะ เบิ่ง อย่างสวยงามเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งก็มีจ้า แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เอา คือเฒ่าไวแท้เห็ดเผิ้ง นี่จ้า ออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ออกแล้วจ้า เห็ดมันปูออกแล้วเด้อ ออกแล้วจ้า ออกแล้ว ออกแล้ว พี่นะ พี่นะ มาเบิ่งจ้า มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่ง ว้าย ออกแล้ว เบิ่งตุปุติปิน้อยๆ แต่ว่าอันยังทันได้เก็บจ้า ยังทันได้เก็บ เอาอันนี้ปกไว้ก่อน <laughs> จองไว้ จองไว้ อีก 2 อาทิตย์มาเก็บ เบิ่งอีกจ้า ว่าสิมีอีกบ่ เบิ่งดูตุปุติปิพุ้นน่ะ ตุปิตุปิเลย เจออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง ไว้ไถเพิ่นใหญ่ก่อน จังสิมาเอา จองไว้ จองไว้ เห็ดมันปู ดอกส่ำนี่ล่ะจ้ะ แซ่บ <laughs> จ้ะ แต่ว่าอันดอกน้อยๆนี่เอาไว้ทำมาเก็บเที่ยวลุน มันกำลังขึ้นจ้ะ น้อยๆนิดเดียว นี่จ้าพี่น้อง ออกแล้วเด้อ คันตะแลน คันตะแลนกำลังโผล่ โผล่ออกมาอยู่หน่อยหนึ่ง ออกแล้วจ้า เห็ดคันตะแลน หรือว่าเห็ดมันปูน้อย กำลังออก เบิ่งจ้า ป่า